สวัสดีครับหมอเก่ง Channel กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหมอเก่งจะมาทำการ พาชมดูต้นไผ่กิมซุงอายุหนึ่งปีนะครับปรากฏว่า นี่ฮะฤดูเข้าสู่ฤดูฝนปรากฏว่า แทงหน่อแล้วนะครับ ไผ่อายุหนึ่งปีข้อเสียของไผ่กิมซุงอย่างหนึ่งก็คือนี่ฮะแขนงมันจะเยอะนะครับ วันนี้หมอเก่งจะพาทำการตัดตกแต่งกิ่งแขนงนะครับ กิ่งแขนงต้นไหนที่ไม่จำเป็นเราจะตัดออกนะครับเพื่อให้มันต้นมันโล่งนะครับกระตุ้นการออกหน่อนะครับเดี๋ยวตามหมอเก่งมาเลยนะครับอาวุธเราก็มีแค่นี้ครับพร้าครับเราจะทำการตกตกแต่งกิ่งนะครับเราจะเหลือไว้แค่ สองสามลำพอนะครับของเรายังไม่ได้ลำเลยนะครับได้แต่กิ่งแขนงครับเดี๋ยวหมอเก่งจะทำการตัด กิ่งแขนงพวกนี้ออกครับ แขนงนี้เอาออกดีกว่าครับเราจะเหลือไว้แขนงนี้ครับลำนี้ครับ ก็ทำการตัดไปเลยครับ นี่ครับ แขนงนี้มันเอียงมันอันนี้ เราก็ทำการตัดตกแต่งทิ้งออกไปเลยครับ นี่ครับ โอ้ก่อนนั้นก็มีหน่อเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดตกแต่งกิ่งนี้ให้มันเสร็จก่อนนะครับ นี่ครับลำนี้เราจะไว้เป็นลำแขนงหลักนะครับ ไอ้พวกนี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 ้เราก็จะเอาออกเลยครับ ออกไปเลยครับออกไปเลยครับ นี่ครับเราก็ตัดตกแต่งกิ่งไป ยากนิดนึงนะครับ จับไปด้วยทำงานไปด้วยถ่ายไปด้วยโอ้โหอะไรจะสุดยอดขนาดนี้ข้อเสียของไผ่กิมซุงนะครับนี่ครับมันจะมีแขนงเยอะนะฮะแล้วก็มีหนามด้วยนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ ตรงแขนงมันก็จะมีหนามครับแล้วหมอเก่งจะทำการ ตัดกิ่งออกแต่งกิ่งออกตรงแถวนี้นะครับนี่เหลือไว้ ลำต้นนี้ลำต้นนี้แล้วก็ หน่อนี้ครับยังไม่ขุดไปกินครับให้มันขึ้นไปกัน กลายเป็นลำต้นก่อนนะครับหมอเก่งจะเหลือไว้สามถึงห้าต้นต่อกอนะครับเดี๋ยวรออีกเดือนหน้าฝนตกมาดีๆเนี่ยโอ้โหรับรองออกหน่อเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับผลลัพธ์ครับจากการตัดตกแต่งกิ่งครับไผ่กิมซุงครับเข้าสู่ฤดูฝนเราพร้อมที่จะไว้ผลผลิตนะครับเราก็เหลือไว้แค่สองลำก่อนนะครับลำเล็กๆนี้ครับหนึ่งสองนะครับลำที่สามหมอเก่งตัดไปครับ แขนงที่สี่หมอเก่งก็ตัดไปครับไผ่กิมซุงครับเราก็จะได้หน่อ นี่ฮะ อันนี้ไว้หมอเก่งไว้เลี้ยงให้มันเป็นลำใหญ่ๆก่อนนะครับหน่อนี้ครับยังไม่เก็บไปกินครับนี่ฮะ หมอเก่งไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่อะไรเลยนะครับนี่ฮะตามธรรมชาติเลยอ้าว ทำไมเนี่ย ตัดไปแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็เกิดใหม่ครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องเสียใจครับไม่ต้องเสียใจอ่ะโอ้ นี่เดี๋ยวเรามาตัด ตกแต่งกิ่งต่อไปครับ
ก็เป็นผลงานเช้านี้นะฮะหมอเก่งทำการสะสางตัดแต่งกิ่งใบครับเหลือไว้กอละสอง ลำเท่านั้นนะครับก็มีการแตกหน่อนะครับนี่ฮะ ก็จะดูโล่งโปร่งสบายนะครับดูครับข้างหน้านี้ หลังจากเราสะสางกิ่งออกไปนะครับตัดกิ่งแขนงพวกนี้ออกไปครับนี่ครับลำต้นก็ดูแบบว่า
ดูโล่งโปร่งสบายนะครับ หน่อก็ทยอยเกิดมาเรื่อยหน่อนี้ตายครับ ไม่เป็นไรครับ ข้างหน้านู่นก็เหมือนกันครับนี่ฮะผลงานครับ มีหน่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ ส่วนข้างหน้าก็เหมือนกันครับ ค่อยๆทยอยทำไปครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อย่าลืมเคล็ดลับดีๆนะครับ ในการตัดตกแต่งกิ่งไผ่กิมซุงครับ เพื่อให้ได้ผลผลิตแล้วก็ดูโล่งสบายตานะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel